สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกครับ วันนี้ Ford มือเดียวป้ายแดง ไมล์แสนต้นๆครับ กับ FORD Fiesta 1.5 S Sport ปี 2013 ราคาสุดคุ้มค่า ซื้อเงินสด 139,000 บาท ไม่บวก VAT ไม่มีค่าโอนใดๆทั้งสิ้น สวยๆ เดิมๆ ทั้งคันนะครับ รถคุณภาพแบบนี้ราคาแบบนี้ต้องรีบหน่อย จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ตามเครดิตลูกค้าเลย รถจอดอยู่รามอินทรานะครับเพื่อนๆ รถจอดอยู่รามอินทราใครอยู่ใกล้รีบมาทดลองขับกันได้ ใครอยู่ไกลด่วนๆครับ รีบจองมาเลยนะครับ รถสวยตรงปกแน่นอนขับดีมากๆนะครับ ใครที่สนใจอยู่นะครับต้องรีบแล้วนะครับผมจองผ่านร้านเท่านั้น 3,000 บาท และนัดหมายวันรับรถได้เลย รถตรงปกสวยๆแบบนี้ต้องรีบเลยนะครับ 139,000 บาท ไม่มีอีกแล้วครับ สวยๆลงตัวนะครับคันนี้ต้องบอกว่าให้สภาพประมาณ 95 บวกๆเลยนะครับ สวยจริงจัดได้เลยนะครับเพื่อนๆสมาชิก FORD Fiesta สุดประหยัดเลยนะฮะการทำงานต่างๆ พร้อมนะครับ เอกสารพร้อมนะครับ ทุกอย่างพร้อมนะครับ เหลือเพียงแค่ลูกค้าเท่านั้นเองด่วนๆครับ 0885845375 ครับ กับ FORD Fiesta ครับ